แต่วันนี้ เจ้านาค ขอให้นึกถึงบุคคลที่ให้กำเนิดเกิดแก่เจ้ามาด้วยเนี่ย บุคคลหนึ่งอีกคนหนึ่งที่เจ้าจะลืมไม่ได้ก็คือแม่ที่จากเจ้าไป ที่อุ้มท้องประคองเคียงเลี้ยงเจ้าอยู่ในท้องในครรภ์มาแปดเดือนเก้าเดือน แม่ไม่มีโอกาสที่จะได้มา อุ้มบาตร หรืออุ้มผ้าไตรเหมือนกับแม่คนอื่น วันนี้เจ้ายังโชคดีลูกที่ยังมีแม่เลี้ยงที่คอยประคับประคอง เติมเต็มให้แก่เจ้าที่ขาดไปนะลูกนะ นาคเข้าไปใกล้ๆพ่อซะก่อนลูกประนมมือมองหน้าพ่อให้ชัดๆเพราะลูกบางคนนั้นมองพ่อได้หางตา ลูกบางคนบางทีมันก็หลับตาชังใส่พ่อใส่แม่ มันมองพ่อมองแม่มองไม่เต็มตาลูก วันนี้จึงอยากให้โจ๊กได้มองพ่อคนนี้ให้เต็มตาสักนิด นาค วันนี้เจ้าอายุยี่สิบปี ถามนาคสักนิด ยี่สิบปีที่ผ่านมาเจ้าเคยเถียงพ่อหรือเปล่าลูก เคย ยี่สิบปีที่ผ่านมาเจ้าเคยดื้อต่อพ่อไหมลูก เคย ยี่สิบปีที่ผ่านมาเจ้าเคยทำให้พ่อเสียใจไหมลูก เคยบ้าง ยี่สิบปีที่ผ่านมาเจ้าเคยทำให้พ่อน้ำตาตกบ้างไหมลูก เคย เขาบอกว่าลูกคนไหนทำให้พ่อแม่น้ำตาตกน้ำตาร่วงแม้เพียงชั่วแมลงวันกินอิ่ม มันเป็นบาปอันมหันต์นะลูก แต่ลูกคนไหนทำให้พ่อแม่ปลื้มใจดีใจถึงกับน้ำตาไหล ลูกคนนั้นก็ถือว่าเป็นบุญนะลูก